สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้มาอยู่กันกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับก็จะเป็นรายการที่ผมจะนำเสนอบันทึกเกมเก่าๆเนี่ยที่เกิดการแข่งขันขึ้นมาในสมัยก่อนนะเอามาวิเคราะห์เอามาเจาะลึกให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบสบายๆนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยผมไปคัดเลือกบันทึกเกมนี้มามันเป็นบันทึกเกมที่สุดยอดมากครับเป็นบันทึกเกมจากแมตช์การแข่งขันขุนทองคำครั้งที่13ครับเป็นการประชันหมากกันระหว่างฝ่ายขาวอาจารย์หนูทองครับปะทะกับ หมากฝ่ายแดงอาจารย์ป่องครับจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย ในบันทึกเกมนี้ครับผู้ที่ทำการเดินหมากขาวณตอนนั้นเนี่ยคืออาจารย์หนูทองส่วนผู้ที่ทำการเดินหมากแดงคืออาจารย์ป่องครับไปดูกันครับว่าในช่วงของ3ตาเดินแรกเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเกมนี้มารีรันให้ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยทุกท่านได้ดูกันนะครับผมขออนุญาตเปิดเป็น3 move แรกให้ได้ดูกันคร่าวๆก่อนแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะครับหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูทองครับขึ้นม้าในตำแหน่งนี้แน่นอนจุดประสงค์ชัดเจนครับอยากจะเป็นม้าโยงซ้ายม้าโยงซ้ายเดินเพื่อจะไปเข้าตีเข้าต่อเข้าตีฝ่ายตรงข้ามครับส่วนหมากฝ่ายแดงนะครับอาจารย์ป่องเลือกที่จะเปิดเป็นโครงสร้างของม้าเทียมโคนในผลเพื่อตั้งรับ ม้าซ้ายนั้นนะครับอาจารย์หนูทองครับเดินโคนและอาจารย์ป่องเดินม้าครับจากนั้นครับไอ้ที่เราว่าจะเป็นม้าโยงซ้ายเนี่ยผิดกันหมดนะครับเพราะว่าเกมจริงเนี่ยฮะ เขาเปิดเป็นม้ามังกร ม้ามังกรนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร่างนะครับที่ เป็นหมากที่เอาไว้ใช้จู่โจมใช้โจมตีเหมือนกันครับคุณผู้ชมฮะ แต่ว่านะครับในยุคสมัยนี้ก็อาจจะเห็นคนที่เดินเนี่ยค่อนข้างน้อยนิดนึงครับ หมากฝ่ายแดงครับอาจารย์ป่องครับเดินเรือครับและอาจารย์หนูทองเดินเม็ดครับจากนั้นอาจารย์ป่องทิ่มเบี้ยสกัดอาจารย์หนูทองจึงใช้จังหวะนี้เนี่ยในการปูเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับและแน่นอนครับหมากฝ่ายแดงก็เดินเช่นกันตอนนี้สถานการณ์ในเกมคือหมากฝ่ายขาวต้องการที่จะโถมกลางกระดานเข้าไปทั้งหมดนะครับใช้เม็ดขึ้นมาแล้วก็บุกเอา center ส่วนหมากฝ่ายแดงครับพยายามที่จะตีเลาะซ้ายเลาะขวานะครับเลาะทางด้านนี้ทีเลาะทางด้านนี้ทีครับหมากแดงอาจารย์ป่องครับต้องการที่จะเดินโคนขึ้นมาด้านบนเพราะตอนนี้ปัญหาของอาจารย์ป่องคือเม็ดไม่ได้ใช้ครับเม็ดมันติดกับโคนอยู่เพราะงั้นต้องเดินโคนขึ้นมาแล้วก็เดินเม็ดเนี่ยมาอยู่ด้านใต้โคนครับ จากนั้นครับอาจารย์หนูทองเลือกที่จะเดินเม็ดครับอาจารย์ป่องเดินเรือและ อาจารย์หนูทองขึ้นขุนครับ การขึ้นขุนในตำแหน่งนี้ผมว่ามันเป็นตำแหน่งที่โอเคมากนะม้ามังกร position นี้ setup นี้นี่คือค่อนข้างดูดีครับ และนั่นนะครับหมากฝ่ายแดงครับอาจารย์ป่องครับอยู่ๆครับแหมเดินมา ขึ้นเบี้ยครับต้องการที่จะมาตีสองข้างเลยครับซ้ายทีขวาทีครับ อาจารย์หนูทองครับตั้งรับเบี้ยของอาจารย์ป่องด้วยเรือฮะ จากนั้นครับเกิดการเดินโคนครับและอาจารย์หนูทองครับไม่รอให้อาจารย์ป่องเนี่ย set up ให้เรียบร้อยแต่เข้าจู่โจมเลยครับปู3เบี้ยขึ้นไปครับทำให้อาจารย์ป่องครับกินตัดเบี้ยเข้าไปก่อนครับแต่นั่นนะครับ อาจารย์หนูทองไม่ใช้ม้ากินนะครับยอมเสียเชิงหน้าเบี้ยครับใช้เบี้ยกินครับ แล้วก็ทางด้านของอาจารย์ป่องครับ ใช้ม้าเนี่ยมาจับเบี้ยไว้ก่อนต้องการที่จะล่อครับให้อาจารย์หนูทองเนี่ยแทงเบี้ยสูงขึ้นไปและแน่นะฮะต้องจำเป็นต้องแทงครับ เกิดการกินเกิดขึ้นครับ อาจารย์หนูทองครับใช้เบี้ยจากด้านในกินเข้าไปครับคือถ้าใช้เบี้ยนอกกินเนี่ยเบี้ยตำแหน่งนี้จะกลายเป็นจุดอ่อนนะครับ จากนั้นครับอาจารย์ป่องถามต่อม้าทันทีครับ อาจารย์หนูทองไม่แลกด้วยครับแต่ใช้โคนเนี่ยที่รอจังหวะอยู่เนี่ยขึ้นมาครับเกิดการกินแลกกันเกิดขึ้นครับ ใช้ทางด้านของเบี้ยกินสวนกลับครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็ทางด้านของอาจารย์ป่องเนี่ยเดินโคนขึ้นมาตั้งรับครับแต่นั่นฮะ อาจารย์หนูทองไม่ปล่อยช่วงเวลานี้เนี่ย ให้หลุดมือไปครับเห็นเรือต่อเรือออกไปก่อนครับเรือมันมีพิษมีภัยดูรุนแรงครับคือทำการปลดอาวุธไปก่อนครับ ใช้เรือกินเรือครับจากนั้นครับหมากไฟแดงครับอาจารย์ป่องครับใช้เม็ดของเขาขึ้นมาครับเกิดการกินแลกม้าครับก็ต้องดูครับว่าจะใช้อะไรกินครับสีแดงใช้โคนกินครับและทางด้านของสีขาวเนี่ยใช้โคนขึ้นครับถ้าไม่กินแลกม้าเมื่อกี้นะครับจะไม่ได้จังหวะในการเอาโคนขึ้นมาเลยฮะ ตอนนี้ครับหมากไฟแดงครับอาจารย์ป่องครับเขาเดินม้าขึ้นมาครับจากนั้นเจอต่อโคนครับ ผมว่าการต่อโคนตรงนี้มันเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสวยค่อนข้างดีมากหลายคนอาจจะงงและสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะแน่นอนครับว่าหมากเนี่ยเท่ากันทุกตัวหมากเท่ากันทุกตัวครับแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยเรือไม่พร้อมใช้งานนะครับในทางด้านของอาจารย์ป่องขุนนะครับยังไม่อยู่ใน set up position ที่ มันค่อนข้างสวยงามตรงนี้มีเบี้ยเตรียมจ่อจะหงายอันนี้คือสถานการณ์ของสีขาวนะครับส่วนสีแดงนะครับตรงนี้คือโคนไม่ได้ใช้เม็ดไม่ได้ใช้ครับเพราะฉะนั้นถ้าตีกันกลางกระดานจริงๆหมากฝ่ายขาวจะมีโคนมากกว่า1ตัวอาจารย์หนูทองเลยกล้าที่จะลุยไงครับคุณผู้ชมกล้าที่จะต่อแลกต่อลุยครับ อาจารย์ป่องครับกินครับและนี่ครับคุณผู้ชมฮะแทนที่จะใช้โคนกินนะนี่ครับนี่เป็นแต้มที่ดีมากใช้ม้ากินครับทางด้านของอาจารย์ป่องครับ ใช้ขุนมาผูกครับคุณผู้ชมครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเบี้ยเนี่ยเตรียมจะจ่อหงายได้ครับคุณผู้ชม อาจารย์หนูทองครับไม่รอช้า ใช้เรือเนี่ยมากดไว้ก่อนครับทำให้นี่ฮะอาจารย์ป่องเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นมาผมว่าจุดที่มันเริ่มพลิกผันเนี่ยเริ่มมาจากจุดนี้ครับพอทิ่มเบี้ยขึ้นมาเสร็จเนี่ยเจอกินครับถ้าเกิดว่าเอาม้ากินนะครับคุณผู้ชมจะเจอตีเบี้ยริมเรือเนี่ยจะไปกดอยู่ที่ประมาณ ตำแหน่งเนี่ยฮะตำแหน่งยอหญิง6ครับถือว่าแรงมากครับเพราะงั้นเนี่ยอาจารย์ป่องเนี่ยคิดมาดีแล้วครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ลึกซึ้งแล้วก็ลึกมากเกมหนึ่งนะใช้โคนกินครับจากนั้นครับใช้ ม้ากินเบี้ยโดยเซียนหนูทองครับ เจอเม็ดไล่คุณเห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดเดินใน pattern เนี้ยใช้ม้ากินเบี้ยคือโดนเบี้ยฟรีก็จริงแต่สีแดงเนี่ยได้ทีเดินเห็นไหมตอนนี้เอาเม็ดมาตำม้าอีกแล้ว ม้าต้องขยับหนีครับใช้ขุนผูกโดยสีแดงเซียนป่องครับ จากนั้นครับอาจารย์หนูทองครับขึ้นเม็ดครับถือว่าเป็นแต้มที่สวยนะเป็นจังหวะการเดินที่ค่อนข้างสวยเพราะเม็ดเนี่ยมันกัน2ทางอยู่เม็ดเนี่ยกันทั้ง2ทางจะเอาโคนมาต่อก็ไม่ได้โดนเรือกดโคนฟรีอีกนะครับสีแดงทำได้แค่ต้องขยับขุนไปติดม้าครับ อาจารย์หนูทองครับเดินเรือของเขาเนี่ยมาผูกม้าไว้ฮะ อาจารย์ป่องเดินขุนครับและจากนั้นเจอต่อเม็ดครับพยายามที่จะปลดอาวุธปลดทุกอย่างครับ เม็ดฮะไม่แลกด้วยครับไม่แลกครับไม่แลกอย่างนี้ฮะ ขยับม้าหนีครับโดยสีขาวครับ อาจารย์ป่องเห็นแล้วครับโอ้สถานการณ์แบบนี้อยู่ยังไงจะอยู่ได้อย่างไรใช้เรือเนี่ยมาต่อเรือทิ้งครับแต่ว่าครับอาจารย์หนูทองครับเล่นตัวครับแหมคุณจะเอาเรือฉันออกไปง่ายๆอย่างนี้เหรอไม่ใช่เหรอมั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช้เรือเนี่ยมากดเม็ดไว้ก่อนครับจากนั้นนะฮะโอ้โหเมื่อ หลบเรืออย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่แล้วครับ อาจารย์ป่องครับใช้เรือเนี่ยมาจับกินครับ ขอกินได้ไหมขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยครับอยากจะกินทั้งม้าอยากจะกินทั้งเม็ดครับ แม่อยากจะเอาสักตัวหนึ่งครับทำให้อาจารย์หนูทองครับต้องถอยเม็ดลงมาครับจากนั้นครับแม่เม็ดของเซียนป่องครับ มาแล้วครับมาแล้วฮะแต่นั่นแหละครับนะจังหวะนี้พอหลังจากถอยเม็ดนะครับเกิดการต่อแลกกันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมมันเป็นเวทีมวยที่ค่อนข้างสุดยอดมากครับไฟตรงนี้นะไฟตรงนี้จะเป็นไฟที่ตัดสินกลางกระดานครับ คือถ้าหลบเรือหมากฝ่ายขาวเอาโคนกินโคนแน่นอนแล้วเอาเรือเนี่ยไปวางตำแหน่งนี้ครับ นั่นหมายความว่าถ้าตบกิน2เบี้ยตรงนี้ได้หมากขาวเคลียร์หมดแล้ว ตอนนี้ครับอาจารย์ป่องทำได้แค่ต้องพยายามตัดตัวหมากครับ ใช้เรือลุกครับพยายามเอาทีเดินนะ ขยับขุนขึ้นครับและ อาจารย์ป่องครับถอยม้าครับไปดูวิธีการบีบกันครับว่าจะบีบยังไงให้หน้าเขียวไข่ชากันได้ขนาดนี้ครับอาจารย์หนูทองครับใช้เรือมากดครับเห็นไหมเตรียมจะหงายด้วยนะครับตอนนี้ครับอาจารย์ป่องพยายามที่จะปลดอาวุธทุกอย่างแล้วครับพยายามที่เบี้ยไม่กินฟรีเผื่อจะกินนะครับเผื่อกินเสร็จแล้วเบี้ยตำแหน่งนี้จะได้ตายครับแต่นั่นแหละครับ อาจารย์หนูทองครับไม่กินครับ ไม่กินก็เจอกินครับกินแล้วครับแม่ จากนั้นนะครับ ใช้เรือเนี่ยมาไล่ตบนะครับคุณผู้ชมฮะ ไล่ตบขุนครับนี่ก็มีการกินเบี้ยไปเล็กน้อยครับจากนั้นครับพยายามที่จะต่อม้าครับพยายามที่จะละลายทุกอย่างครับแต่หมากรูปนี้ในกระดานนี้ครับคือว่าโอ้ค่อนข้างที่จะเป็นต่อหนักนะครับถือว่าค่อนข้างเป็นต่อเยอะนะ สีขาวพยายามไล่กินเรือครับเรือกลับไปที่เดิมครับจากนั้นครับม้ากินม้าครับ ขุนกินครับ จากนั้นพยายามถอยเบี้ยหงายลงมาเล่นครับ อาจารย์ป่องครับพยายามเดินขุนครับและอาจารย์หนูทองเดินขุนไปเช่นกันครับ เจอทิ่มเบี้ยขึ้นมาครับแต่ว่าเจอเบี้ยสีขาวอาจารย์หนูทองทิ่มลุกครับ ขุนจะต้องขยับหนีครับและ ถอยเม็ดลงมาครับ เดินขุนไปไล่เรือครับจากนั้นครับใช้เรือเนี่ยมาผูกเม็ดเอาไว้ก่อนมาผูกเบี้ยหงายไว้ก่อนครับ พยายามเดินเรือครับโดยอาจารย์ป่องครับ ก็มีวิธีการเดินเรือซิกแซกไปซิกแซกมาครับเพื่อยื้อจังหวะฉุดกระชากลากถูครับคุณผู้ชมฮะ สำหรับสีขาวนี่ก็ค่อนข้างที่จะเดินค่อนข้างชิลนะครับนี่ก็โดนลุกครับก็ขยับขุนขึ้นครับ เม็ดเป็นปัญหาครับต้องถอยเม็ดนะพอถอยเม็ดเสร็จเจอ เบี้ยหงายลุกครับพอเบี้ยหงายลุกเสร็จฮะขยับขุนหลบ เบี้ยหงายชักกลับมากระโชบ พอดีเป๊ะครับ ขยับเรือลงมาด้านล่างครับพยายามที่ไปไล่กินเบี้ยคว่ำนะครับคุณผู้ชม แต่ทางด้านของอาจารย์หนูทองก็ไม่ได้สนใจครับนี่ครับจะกินเบี้ยคว่ำก็เอาขุนลงมาผูกเจอลุกก็ขยับขุนลงมาครับไล่เรือครับก็อยู่วนๆอยู่สเต็ปนี้เพราะอย่าลืมครับ เรือเนี่ยผูกเบี้ยไว้อยู่นะครับนี่ก็พยายามใช้ ทางด้านของเรือนะครับในส่วนของหมากแดงเนี่ยเอาเรือเนี่ยไปไล่จับกินเบี้ยครับ อาจารย์หนูทองก็พยายามที่จะเคลมเรือให้ได้ก่อนครับ แล้วก็นี่ฮะ รู้ตัวเองว่าชนะแล้วนะครับก็ใช้เล่นหมากแบบทุนนิยมไปเลยครับคือมีหมากที่เยอะกว่านะครับก็พยายามที่จะทุนนิยมไปเต็มที่ครับสำหรับหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูทองครับ พยายามใช้กำลังที่เหนือกว่านะครับเข้าบทขยี้ฮะอย่างเงี้ย เจอลุกครับนี่ก็ขยับขุนขึ้นครับ จากนั้นครับขยับไปติดเบี้ยครับ อาจารย์หนูทองครับนู่นครับเดินขุนไปติดเบี้ยตรงนี้ฮะจากนั้นครับใช้เรือมาครับตรงนี้เราจะได้เห็นการบีบหมากนะครับคุณผู้ชมฮะ บีบกันแบบหน้าเขียวไข่ชาครับคุณผู้ชมเห็นไหมฮะความเป็นต่อเริ่มที่จะขยายวงกว้างขึ้นไปเรื่อยๆครับ หมากฝ่ายแดงขยับขุนครับเจอหมากฝ่ายขาวรุกและหมากฝ่ายแดงใช้เม็ดปิดครับจากนั้นนะใช้เม็ดปิดบ้างครับโดยหมากฝ่ายขาวอาจารย์หนูทองครับ หลบเรือครับและก็นี่ฮะพยายามที่จะไล่เข้าไปเรื่อยๆครับเจอเรือกดเบี้ยครับใช้เรือมาผูกเบี้ยครับจังหวะนี้โคตรเก่าครับ ใช้ขุนไปไล่เรือครับจากนั้นครับนี่ครับใช้เบี้ยเนี่ยไปผูกเรือไว้ก่อน ก็พยายามนะครับเดินเรือซิกแซกไปซิกแซกมาครับและในตาเดินที่70เนี่ยหมากฝ่ายแดงนะครับอาจารย์ป่องก็ขอยอมแพ้ไปครับเพราะว่าไม่น่าจะไหวครับคุณผู้ชมฮะยังไงยังไงนะต่อให้เอาเรือออกไปนะครับ เบี้ยไงก็ต้องโดนบีบอยู่ดีตีว่าเบี้ยแลกเบี้ยก็ได้ ตีว่าเบี้ยแลกเบี้ยเนี่ยเบี้ยก็ยังเป็น3เบี้ยที่ถือว่าไล่จนได้อยู่ดีนะครับและก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายผมก็ขอฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ร้าน Toy to Rich ศูนย์จำหน่ายบอร์ดเกมสื่อการสอนหมากกระดานนึกถึงบอร์ดเกมนึกถึง Toy to Rich จำหน่ายครบจบในที่เดียว จากที่ผมได้ทำการศึกษาแล้วลองถอดหมากดูนะครับผมพบว่าจุดพลิกผันจุดแพ้ชนะของเกมเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นจังหวะนี้ครับจังหวะที่เนี่ยตรงนี้หลบเรือครับอาจารย์หนูทองหลบเรืออาจารย์ป่องเดินเรือลงมาจับพอเดินเรือลงมาจับตรงนี้เสร็จพยายามถอยเม็ดถูกไหมฮะพยายามถอยเม็ดเสร็จ ตรงนี้ถอยเม็ดครับโดยอาจารย์ป่องครับจังหวะนี้แหละครับคุณผู้ชมจังหวะที่โคนขาวสามารถที่จะไปต่อตรงนี้ได้ครับ คือถ้าบอกว่าหลบเรือเนี่ยถ้าบอกว่าหลบเรือตรงนี้นะครับก็จะเจอกินอยู่ดีพอเจอกินเสร็จ ก็จะเอาเรือไปวางไปไล่กินเบี้ยครับต่อให้เอาเรือมาผูกนะครับ ก็อาจจะโดน ม้าลงมาจับในตำแหน่งนี้ครับม้าลงมาจับแล้วเม็ดเป็นปัญหาอีกตรงนี้เดี๋ยวรอหงายได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับเบี้ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ นี่แหละครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าในเกมจริงเนี่ยครับเขาพยายามที่จะแลกไปเลยครับเนี่ยแลกไปเลย แล้วก็ใช้เรือลุกเพื่อจะเอาทีเดินครับพยายามที่จะตีปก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 ประมาณนี้เป็นต้นนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายทุกคน